สร้างฝันวัยเกษียณด้วยหลักการ สาม ป สร้างฝันวัยเกษียณด้วยหลักการ สาม ป การเกษียณอายุเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชีวิต ซึ่งต้องมีการวางแผนและเตรียมการอย่างรอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อเวลานั้นมาถึง เราจะได้มีความพร้อมอย่างรอบด้าน สำหรับการใช้ชีวิตในวัยเกษียณ สำหรับด้านการลงทุนเพื่อการเกษียณแล้ว นอกจากจะมีแผนการที่ดีแล้ว สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการ คำว่าบรรลุเป้าหมายสำหรับการลงทุนเพื่อการเกษียณนั้น อาจหมายถึงการมีเงินเพียงพอที่จะใช้เพื่อดำรงชีพไปตลอด จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ซึ่งการวางแผนการเกษียณ และการลงมือทำอย่างมีหลักการ จะช่วยให้เรามีความพร้อมด้านการเงิน ซึ่งวันนี้นะคะ จะเอาเคล็ดลับในส่วนของ สาม ป มาฝากค่ะ สำหรับเรื่องของการวางแผนเกษียณนะคะ เอเองนะคะ ตอนนี้ก็วางแผนเกษียณแล้วค่ะ เนื่องจากว่าอายุก็มาหลักสี่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเริ่มวางแผนเกษียณได้แล้วนะคะ ใครที่เริ่มเข้าตั้งแต่หลักสาม หลักสี่ เริ่มวางแผนได้แล้วนะคะ หรือถ้าคนที่เริ่มทำงานวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆ จะทำให้เก็บเงินได้เร็วขึ้น และผลของพลังทวีของเงินนะคะ จะทำให้เราทำง่ายขึ้น ง่ายกว่าตอนที่เรามาใกล้ๆเกษียณแล้วเราทำเราอาจจะทำได้ยากค่ะ วันนี้นะคะ มาเอาเคล็ดลับกัน หลักการ สาม ป มีอะไรบ้าง หลักการปที่หนึ่งก็คือประสิทธิผลค่ะ ประสิทธิผล effectiveness นั้นหมายถึงการบรรลุผลหรือเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ค่ะ เมื่อมามองในด้านของการวางแผนเกษียณแล้ว ประสิทธิผลที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดทิศทาง เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อถึงวันเกษียณ ควรต้องมีรายได้หลังเกษียณ retirement income และแหล่งการลงทุนต่างๆ เพียงพอที่จะดำรงชีวิตในช่วงเกษียณอายุ ขั้นตอนแรกการบรรลุประสิทธิผลก็คือการกำหนดเป้าหมายการเกษียณของตัวคุณเองค่ะ ว่าเราจะมีทิศทางใด direction ของเราไปในทางไหน ให้เห็นในแนวทางการเริ่มต้นลงมือทำและเริ่มจัดการกับอุปสรรคที่จะทำให้ความฝันวัยเกษียณไม่ราบรื่นค่ะ สำหรับเป้าหมายในด้านการเกษียณนั้น จะขอแบ่งเป็นประเด็นสำคัญ สาม ประการ ที่จะทำให้เป้าหมายมีความชัดเจนมากขึ้นดังนี้นะคะ ประเด็นแรกก็คือเวลาค่ะ โดยคำถามสำคัญก็คือเราต้องเกษียณในช่วงอายุใด และจะมีระยะเวลาหลังเกษียณอยู่อีกนานเท่าใด อาจจะประมาณจากอายุเฉลี่ยของสมาชิกในครอบครัวสำหรับความเสี่ยงประเด็นด้านเวลา คืออายุยืนเกินกว่าที่คาดการไว้ทำให้เงินที่เตรียมไว้อาจไม่เพียงพอ ดังนั้นในการวางแผนเกษียณควรจะเผื่อเวลาให้อายุยืนยาวออกไปอีกหน่อยค่ะ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย คำถามประเด็นนี้คือในช่วงเวลาหลังเกษียณเราจะใช้เงินทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเป็นประมาณค่าใช้จ่ายในช่วงวัยเกษียณที่ควรคำนึงถึงเงินเฟ้อภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่อาจคาดไม่ถึง เช่น ค่าซ่อมแซมบ้าน ดูแลรถยนต์ ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพต่างๆ ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของรายได้ แหล่งที่มาของรายได้หลังเกษียณของเรามีอะไรบ้าง ซึ่งอาจมีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ บำนาญจากประกันสังคม บำเหน็จบำนาญข้าราชการ เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินจากกบข.และเงินออมส่วนบุคคลต่างๆ สิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือจะบริหารเงินทุนเพื่อหาผลตอบแทนจากเงินเหล่านี้ได้อย่างไร และกรณีที่ต้องทำงานอยู่ อาจเลือกงานที่มีชั่วโมงทำงานลดน้อยลง เพื่อให้มีรายได้จากการทำงานอย่างต่อเนื่อง สำหรับท่านใดที่ต้องการวางแผนการเงินอย่างครอบคลุม อาจจะปรึกษานักวางแผนทางการเงินก็ได้นะคะ รวมกับการกับกำหนดเป้าหมาย หรือปรึกษาเอก็ได้นะคะ ในเรื่องของการวางแผนทางการเงิน เพื่อเพิ่มโอกาสให้เป้าหมายได้มีประสิทธิผลมากขึ้นค่ะ ปอที่สองก็คือประสิทธิภาพค่ะ ประสิทธิผล ประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพหมายถึงบรรลุผลตามที่ตั้งใจไว้ โดยสิ้นเปลืองทรัพยากรให้น้อยที่สุด และได้ผลกลับมามาก สำหรับด้านการวางแผนเกษียณ และการลงมือปฏิบัติให้ปฏิบัติเกี่ยวข้องกับการลดค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเกษียณอายุ และเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนให้มากขึ้นค่ะ วิธีหนึ่งในการบรรลุประสิทธิภาพก็คือการบริหารภาษี โดยใช้สิทธิการลงทุนที่สามารถนำมาเป็นค่าลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งจะทำให้การลงทุนเพื่อการเกษียณอายุมีประสิทธิภาพ เช่นหากเป็นข้าราชการให้พิจารณาเลือกใช้กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบข.สำหรับพนักงานเอกชน แนะนำให้พิจารณากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นลำดับต้นๆค่ะ ซึ่งนอกจากจะลดหย่อนภาษีได้แล้ว การลงทุนเหล่านี้นับว่าเป็นการสร้างวินัยอัตโนมัติให้กับตัวเรา หลังจากนั้นหากมีเงินเหลือ พิจารณาการลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ โดยอาจปรึกษากับนักวางแผนทางการเงินในการเลือกแผนการลงทุน และการเลือกกลยุทธ์การลงทุนต่างๆ เช่น การจัดสรรสินทรัพย์ลงทุน Asset Allocation และการกระจายความเสี่ยงเพื่อลดความผันผวน และเพิ่มผลตอบแทนในระยะยาวค่ะ หลักการปอที่สาม ปอประหยัด การประหยัด Economy หมายถึง การบรรลุผลตามที่ตั้งใจไว้โดยใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีความยับยั้งชั่งใจในการใช้จ่ายอย่างเหมาะสมกับฐานะ และหากมองในด้านการเกษียณการประหยัดนั้นเกี่ยวข้องกับการลดค่าใช้จ่ายทางด้านการใช้ชีวิต โดยอาจจะถามกับตัวเองก่อนจ่ายว่าสิ่งที่เราจะซื้อในสิ่งจำเป็น สิ่งนั้นจำเป็นหรืออยากได้ แล้วถึงค่อยตัดสินใจซื้อสิ่งนั้นในการประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านการลงทุน ซึ่งหมายถึงการเลือกผลิตภัณฑ์การลงทุนที่มีต้นทุนไม่สูงนัก กองทุนรวมที่มีค่าธรรมเนียมต่ำ เช่น กองทุนทุนรวมดัชนี Index Fund และในกรณีซื้อขายหลักทรัพย์ก็ควรต้องระวังค่าธรรมเนียมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยสรุปนะคะ หลักการทั้งสามปอนั้น ปอประสิทธิผลเป็นหลักการที่นำมาหนักและสำคัญที่สุด เป็นเป้าหมายปลายทางที่ต้องเพียรพยายามเพื่อให้บรรลุผล นั่นคือมีการมีเงินเพียงพอที่จะใช้ดำรงชีพในยามเกษียณได้อย่างมีคุณภาพ สำหรับปอประสิทธิภาพ คือกระบวนการระหว่างทางที่จะทำให้ถึงเป้าหมายโดยหลักปอประหยัด และจะคอยส่งเสริมสร้างความแข็งแกร่งแผนการเงินได้ทุกช่วงวัย และเมื่อนำหลักการนี้มาประยุกต์ใช้ ก็จะส่งเสริมให้ผู้ที่นำไปปฏิบัติประสบความสำเร็จในเกษียณค่ะ เรียกได้ว่าเกษียณอย่างเกษมอย่างแน่นอนค่ะ และเอเองนะคะ ก็มีโครงการสุขเกษียณสร้างเงินสร้างสุขในวัยเกษียณนะคะ โครงการนี้นะคะจะช่วยทำให้ใครที่กำลังมองหาอยู่ว่าอยากมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง และเป็น passive income ได้ด้วยนะคะ ใครที่อยากรู้นะคะ หารายได้จากช่องทางอะไรนะคะ ก็ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดของ A หรือ เอจะทำคลิปออกมาในเรื่องของการวางแผนการเกษียณนะคะ โครงการนี้นะคะ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอจะเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็คลิปถัดไปจะเล่าให้ฟังว่าเราจะสร้างเงินให้เกษมสุขในยามเกษียณได้อย่างไรค่ะ ช่องของ A นะคะ ก็จะเอาเคล็ดลับดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ มาฝากกันไว้ในทุกๆวันนะคะ และถ้าใครอยากได้เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงิน การวางแผนเกษียณ mindset เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จ การพัฒนาตนเองต่างๆนะคะ ใครอยากได้คอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากได้ ฝากไว้นะคะ สำหรับช่องของ Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money